Hello 大家好สวัสดีค่ะทุกคนแบมเองนะคะ วันนี้นะคะคำเชื่อมในภาษาจีนกลับมาอีกแล้วค่ะ ซึ่งแบมคัดมาใช้บ่อยแล้วก็ใช้จริงเจอในข้อสอบด้วยนะคะทุกคนนั่นก็คือคำว่า อ่ะแต่ก่อนที่เราจะไปดูกันนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้แบมหน่อยนะคะ โอเค ซึ่งก็คือคำว่า 因为所以นั่นเองค่ะทุกคน 因为แปลว่า เพราะว่าค่ะ所以แปลว่าดังนั้นค่ะทุกคน ก็จะเป็น因为所以เพราะว่าจุดๆดังนั้นจุดๆค่ะ เรามาดูตัวอย่างประโยคเลยทุกคน เช่น因为我喜欢汉语所以我学习汉语ก็คือมันจะเป็น feel แบบว่าประโยคคล้อยตามกันนะคะทุกคน เพราะว่าตืดตืดดังนั้นตืดตืดอะไรแบบนี้ก็คือมันคล้อยตามกันนะคะทุกคนไม่ได้ขัดแย้งกัน อ่ะ因为我喜欢汉语所以我学习汉语因为เพราะว่า我ฉัน喜欢ชอบ汉语ภาษาจีน所以ดังนั้น我学习ฉันเรียน汉语ฉันก็เลยเรียนภาษาจีนเห็นไหมมันคล้อยตามกันเพราะว่าเราชอบไงเราก็เลยมาเรียนภาษาจีน ประมาณนี้นะคะโอเคอีกตัวอย่างอันนึงนะคะ因为今天下雨所以我带了雨伞因为今天下雨所以我带了雨伞ก็คือเพราะว่าวันนี้ฝนตก下雨แปลว่าฝนตกนะคะ所以ดังนั้น我带带แปลว่าพกนะคะทุกคนหรือว่าแบบเอามาอะไรเงี้ย了雨伞雨伞นะคะทุกคนก็คือ伞แปลว่าร่ม雨แปลว่าฝน雨伞ก็คือร่มกันฝนนั่นเองก็คือเพราะว่าวันนี้ฝนตกฉันก็เลยเอาร่มมาด้วยนั่นเองนะคะ อ่ะประโยคสุดท้ายนะคะทุกคน因为他很努力所以他考试考得很好因为他很努力所以他考试考得很好เพราะว่าเธอขยันมากเธอก็เลยสอบได้ดีเห็นไหมเพราะว่าเขาขยันเขาก็เลยสอบได้ดีไงทุกคนเห็นไหมมันคล้อยตามกันนะคะทุกคนทวนอีกรอบนึงนะคะ因为ตืดตืดตืด所以ตืดตืดตืดแปลว่าเพราะว่าตืดตืดตืดดังนั้นตืดตืดตืดนะคะก็คือใช้คล้อยตามกันนะคะเช่น因为我还没吃饭ตัวอย่างแบบให้ดู因为เพราะว่า我ฉัน还没ยังไม่吃饭ยังไม่ได้กินข้าว所以现在ดังนั้นตอนนี้ก็เลย很饿หิวมากเห็นไหมมันคอยตามกันเพราะว่ายังไม่ได้กินข้าวตอนเนี้ยก็เลยหิวมากนั่นเองอ่ะแบมเขียนพินอินให้นะคะ因为我还没吃饭所以现在很饿ก็คือหิวนะคะเพราะว่าตอนนี้ฉันยังไม่ได้กินข้าวดังนั้น ก็เลยหิวมากเพราะว่าฉันยังไม่ได้กินข้าวตอนนี้ก็เลยหิวมากนั่นเองนะคะทุกคน ประมาณนี้ ก็คือประโยคคล้อยตามกันนะคะทุกคน แล้วคำว่าเพราะเขาขยันมากดังนั้นเลยมีเงินเยอะมากๆจะพูดยังไงดีคะในภาษาจีนก็คืออย่าลืมคอมเมนต์มานะคะทุกคนสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะง่ายมากๆนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้再见ค่ะ